งามมาก นี่ผักกาดนะทุกคนผักกาดป่าเนี่ย นี่ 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 คือ ในป่านี้ใช่หมดเลยนะนู่น เหลืองๆน่ะ คือผักกาดป่า นี่เป็นแบบเนี้ย กินได้นะอันนี้ แต่นี่เนาะ มันอยู่ในเมืองเลย เก็บไม่ได้เลย สวยมากเนี่ย มีดอกไม้นานาชนิด เป็นดอกไม้อันนี้เนี่ย ผสมกับผักกาดป่าเหลือง ใช่หมดเลยนะคือสถานที่ตรงนี้ เต็มไปนู่น ยาวไปทั้งหมดทั้งมวลตรงนั้น หญ้าตรงนี้ก็สวยมาก แต่เลี้ยงวัว <laughs> โอ้โห มีแต่ผักกาดป่าเลยอะ ทำไมอยู่ตรงนี้มันมีเนาะ แต่อยู่ในป่าไม่มีนะทุกคน นี่คืออยู่ในเมืองนะ ตรงนี้เขาเอาดินมาเท มันมากับดินเนี่ย คือเขาไปเอาตรงที่มันมี ผักกาดป่าอยู่เลยนะ เราคิดว่านะ เนี่ยกลายเป็นป่า ดอกดู มีแต่ดอกเนี่ยดอกไม้เนี่ยดอกผักกาดป่า เต็มไปหมดเลยเนี่ย งาม หน้าร้อนมาก็สีสัน สีสันสดใส งามมาก เราชอบดอกสีชมพูนี้ตอนเรามาอยู่ที่นี่ใหม่ๆนะเราขุดมาจากข้างทางแล้วก็ไปปลูกไว้ตรงสวนหลังบ้านเรา ดอกสีชมพูเนี่ยเล็กๆเนี่ย คือเรา ชอบนะเราว่าดอกสวยดี เนี่ยขับรถไปทีนี้เราบอกให้แฟนเราจอดรถแล้วก็พากันขุด ไม่พาหรอกเขาไม่ได้ขุดกับเราหรอกคือเราขุดเอา ถอนเอาขุดเอาเราเอามาปลูกที่บ้านเราเนี่ย เป็นดอกเนี่ยสวยๆ ผักกาด เขาเป็นดอกอย่างนี้แล้วเขาจะร่วงนะทุกคน ร่วงร่วงร่วงแล้วก็ สถานที่ตรงนี้นะเราว่าไม่พ้นก็จะสร้างตึก เสียดายเด้เสียดายพันธุ์ผักกาดเนี่ย แล้วก็พันธุ์ผักกาดตรงนี้ก็หายไปหมดถ้าเขาสร้างตึกขึ้นมา ที่เขาเพิ่งเอาดินมาลงไง มาลงปีที่แล้ว ดินลงปีที่แล้ว ก็ไปขนมาจากไหนไม่รู้เนี่ย งามงาม แล้วก็เป็นอย่างนี้ โอ้ย สวย แดดกำลังมาพอดีพอดีเลย สวยมาก นู่นยาวไปนู่นนะทุกคน อันนั้นก็ห้าง ขายของ ข้างหลังเรานี่ก็ขายของ นี่คือห้างใหญ่อยู่ตรงนู้นนะ นี่ ข้ามห้างนี้ไปอีก ข้ามห้างนี้ไปนู่น เลยรถวิ่งอยู่ตรงนู้น ห้างใหญ่ ในเมืองเรา วันนี้ก็มีไอ้นั่นมา อะไรนะ บ้านเรา ชิงช้าเหรอ เขาเล่นชิงช้ากัน เรามาซื้อของแล้วก็กำลังจะขี่จักรยานกลับบ้าน กินข้าวอิ่มแล้วก็อืด จำเป็นจะต้องขี่จักรยานออกมา ผักกาด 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 สุดยอด อันนี้คือกินได้อยู่นะ เนี่ย ยังอ่อนๆ อยู่นะ ดอกอ่อนๆ อยู่เนี่ย แต่ใครจะกล้าเก็บทุกคน <laughs> อายเขา อายฝรั่ง ถ้าอยู่ในป่าพอว่าเนาะ อันนี้แล้วมาอยู่อย่างนี้ โอ้ ไม่กล้าละ ในป่าก็ไม่มีอ่ะ เพราะว่ามันมีแหละ แต่ว่ามีแค่ต้นสองต้นอย่างเงี้ย สามต้นอะไรเงี้ย ที่เราเดินไปเจอนะ มันไม่มีเป็นสวนแบบนี้ นี่ถ้ามีเป็นสวนอย่างนี้นะ ถ้าเก็บแล้ว อู้ ได้ประมาณสองตะกร้า สามตะกร้านู่นเลยเนี่ย เราว่า คือเยอะมาก